คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งครับในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 ในช่วง 2 ตัวชัวร์นะช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับผลงานเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับสุดประทับใจกันหรือเปล่าครับเมื่อวานนี้นะครับที่ผมให้เอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับก็สร้างความประทับใจให้ FC กันอีกแล้วครับเอเวอร์ตันนะครับถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลไป2-1แต่ลิเวอร์พูลครับก็ไม่สามารถข้ามกำแพงชนะเกิน2ประตูครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็สามารถเอาชนะเชลซีได้2-1ได้ว่าสุดประทับใจกันจริงๆครับส่วนผลงานคู่อื่นครับก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของบอลทูเดย์ครับก็มีลิงก์ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์ครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @ft19 ครับสามารถเข้ามาดูผลงานและรับแนวทางเพิ่มเติมกับแจ็คบอลทูเดย์กันได้เลยบอกได้เลยว่ามีดีมากกว่า2ตัวชัวร์หน้าช่องกันแน่นอนครับก่อนที่ไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้ครับ2ตัวชัวร์หน้าช่องนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเราเริ่มที่คู่แรกกันก่อนดีกว่าครับคู่แรกนะครับวันนี้ต้องบอกเป็นดาร์บี้แมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงมากๆครับเพราะว่าอาร์เซนอลนะครับวันนี้มีเงื่อนไขจะต้องเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นครับถึงจะได้ชูกำปั้นครับอาจจะดูราคาแรงไปหน่อยนะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยแบกน้ำหนักมาถึง 0.5 แต่ถ้าเปรียบเทียบสถิติที่เจอกันมาต้องยอมรับครับว่า2นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลนะครับสามารถเก็บชัยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทุกครั้งครับเคยเจอกันมานัดล่าสุดในฤดูกาลที่แล้วนะครับอาร์เซนอลนะครับไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง5-1 และเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยอาร์เซนอลก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0เรียกได้ว่าวันนี้ครับฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ยยิ่งดีขึ้นกว่าฤดูกาลแล้วครับเพราะฤดูกาลนี้มีการเสริมทัพผู้เล่นที่น่ากลัวกันหลายรายครับทุกตำแหน่งของอาร์เซนอลครับสามารถ rotation ได้กันทุกตัวครับถึงแม้ว่าตัวจริงนะครับบางทีลงสนามไปแล้วเนี่ยฟอร์มการเล่นอาจจะฝืดๆอาร์เซนอลครับมีตัวสำรองที่พร้อมที่จะเปลี่ยนเกมครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับปีนี้ต้องยอมรับว่าขุมกำลังนะครับมีการบาดเจ็บทำให้ฟอร์มเนี่ยกระท่อนกระแท่นไปหน่อยแล้ววันนี้ออกมาเยือนอาร์เซนอลครับโอกาสที่จะกลับบ้านมือเปล่านั้นมีสูงครับผมเชื่อว่าศักยภาพของอาร์เซนอลตอนนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์แล้ววันนี้ครับถ้าอยากลุ้นแชมป์ให้ได้นะครับจะต้องเก็บ3คะแนนกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลวันนี้ทำได้แน่นอนครับเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลจะสร้างความประทับใจกันแน่นอนครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับเจอกับเกตาเฟ่ในศึกลาลิก้าสเปนครับและวันนี้ครับเงื่อนไขของบาร์เซโลนาต้องบอกว่าสุดแพงเหลือเกินครับเพราะว่าบาร์เซโลนาครับวันนี้แบกน้ำหนักมาถึง2ครับต้องชนะ3ประตูขึ้นไปถึงจะได้ชูกำปั้นครับตามสถิติ head to head ที่เจอกันมานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยถล่มเกตาเฟ่เพียงนัดเดียวเท่านั้นนอกนั้นครับเจอกันมาเนี่ยส่วนใหญ่ออกแนวทางเสมอซะส่วนใหญ่ด้วยครับเรียกได้ว่าเกตาเฟ่เนี่ยครับเจอกับบาร์เซโลนาสู้ได้เสม สบายๆครับและฟอร์มของเกตาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าดูดีในลีกเลยทีเดียวครับแข่งมา 4-5 นัดนะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียว นอกนั้นนะครับเก็บชัยชนะได้แทบทุกนัดครับส่วนบาร์เซโลนานะครับถึงแม้ว่าจะถล่มบาเลเซียมา 6-0 แต่ฟอร์มโดยรวมนะครับในรายการอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชนะนิวคาสเซิล 2-1 ผลงานในลีกนะครับเจอทีมต่างๆเนี่ยไม่ได้ชนะขาดลอยทุกนัดซะส่วนใหญ่ ซึ่งเจอกับเกตาเฟ่ผมบอกว่าตามสถิติที่เจอกันมาเนี่ยบาร์เซโลนาชนะไม่ค่อยขาด แล้ววันนี้ครับอาจจะเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยเต็มที่คงชนะ 2 ประตูมีโอกาสเจ้า แต่ผมมองว่าวันนี้บาร์เซโลนาจะแค่เฉือนชนะเกตาเฟ่เท่านั้นครับเลือกเชียร์ไปที่เกตาเฟ่กันได้เลยครับ2ตัวชัวร์หน้าช่องวันนี้ครับขอเลือกเชียร์ไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลและเกตาเฟ่จะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอน ส่วนแนวทางอื่นเพิ่มเติมครับก็สามารถกดมาได้ครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์บอกได้เลยว่ามีดีกว่า 2 ตัวชัวร์หน้าช่องของแน่นอน สุดประทับใจไปกับแจ็คบอลเดย์กันทุกวันครับ ให้ดูระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไร